ก็ปรับแต่งรถ Revo โฟร์ วิล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะให้ดูช่วงเด้งครับ ด้านหน้าจะเหลือช่วงเด้งประมาณนี้นะครับหนึ่งนิ้วฮะ ดัดแหนบหน้าลงนิดนึงเพื่อให้ มีช่วงเด้งนะครับรถเบาจะไม่กระด้างจนเกินไป และทางด้านหลังนะครับ เราจะใส่ลูกยางรองแหนบให้สูงขึ้นอีกนิดนึงให้เหลือช่วงเด้งประมาณไม่ถึงหนึ่งนิ้วครับ นะฮะแหนบชุดนี้จะรับน้ำหนักได้ไว แล้วก็รับน้ำหนักได้มากครับสามตันครึ่งแบกได้แน่นอนไม่นั่งเพลาครับ สำหรับรถ Revo โฟร์ วิล นะฮะนี่ครับใส่แหนบยี่สิบมิล ข้างละสองแผ่นนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีรถโฟร์วิลนะครับนะฮะถ้าอยากจะเสริมแหนบนะครับ ก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับนะฮะเสริมแหนบในสไตล์ทรงนี้นะครับ ท้ายจะสูงขึ้นประมาณหนึ่งนิ้วนิดหน่อยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากให้หน้า balance กับข้างหลังก็ยกหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วก็ได้ครับนะฮะ หรือไม่ก็ลองเอาไปบรรทุกก่อนครับนะฮะให้แหนบมันนวดลงหน่อยนึงนะครับรถก็จะดูไม่สูงจนเกินไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรถ Revo โฟร์ วิล ครับ เสริมแหนบรถโฟร์วิลนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับรักนะจุ๊บๆ bye bye ครับ ขอบคุณมากครับ